Metronomist นะครับ เราก็ยังมีคอนเซปต์คือ The Real Passion for High End Sound เฟอร์นิเจอร์ที่ให้คุณภาพเสียงระดับ High End ครับ
สำหรับคนที่รักเสียงเพลงนะที่กำลังต้องการลำโพงสักคู่หนึ่งนะฮะที่มีความสวยงามระดับเฟอร์นิเจอร์แต่สามารถถ่ายทอดเสียงในระดับไฮเอนด์ได้นะครับ Metronomist นะครับเป็นชื่อที่จะต้องถูก list ไว้ในลำดับต้นๆอย่างแน่นอน เพราะว่า Metronomist เป็นแบรนด์ลำโพงของทีมงานคนไทยนะที่มี passion ในเรื่องของการทำลำโพงนะฮะเพราะว่าพวกเขานะไป ศึกษาเล่าเรียนนะทางด้าน Audio Engineering มาโดยตรงนะฮะเพื่อที่จะมาทำลำโพง Metronomist นะครับนอกจากนั้นเนี่ยด้วยองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นตัวตู้ที่มีความพิถีพิถันระดับเฟอร์นิเจอร์นะฮะตัว driver ที่คัดสรรมาอย่างดีนะครับรวมถึงภาคขยายและเรื่องของ DSP ที่สามารถปรับแต่งเสียงให้เข้ากับอะคูสติกภายในบ้างนะองค์ประกอบเล็กๆเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับทำให้ Metronomist นะครับเป็นลำโพงที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะฮะและวันนี้ผมจะมาพูดคุยกับทางคุณศรัณย์นะครับวิวัฒน์พัฒนกุลนะครับเป็นผู้บริหารของ Metronomist นะครับเกี่ยวกับความเป็นมาของ Metronomist แล้วก็ ในเรื่องของรายละเอียดของลำโพงแต่ละรุ่นว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับน่าสนใจมากเดี๋ยวไปพูดคุยกับทางคุณศรัณย์กันครับ คุณศรัณย์ช่วยเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะมาเป็น Metronomist เนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับจริงๆต้องขอเกริ่นก่อนว่า ส่วนตัวเนี่ยครับไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องเสียงเลยตอนแรกเริ่มนะครับแค่คุณพ่อเป็นนักเล่นเครื่องเสียงแล้วเราก็โตมากับคุณพ่อที่เป็นคนเล่นเครื่องเสียงอยู่แล้วเราก็ได้ซึมซับตรงนั้นจนเรา รู้สึกว่าเอ้ยเครื่องเสียงมันมีเสน่ห์นะครับเราอยากลงไปลึกซึ้งว่าการที่เขาผลิตลำโพงเนี่ยเขาผลิตลำโพงกันยังไงมันมีขั้นตอนทำออกมายังไงให้มันเสียงดีเราก็เลยมีโอกาสได้ไปศึกษาเพิ่มเติมในศาสตร์ของ Audio Engineer ครับทางผมก็มีรู้จัก เพื่อนที่เป็น Sound Engineer อยู่แล้ว แล้วก็เพื่อนที่เป็นศิลปินหรือนักดนตรี ก็เลยคุยกันว่าอยากทำโปรเจกต์เนี้ย ให้มันออกมาให้เสียงดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้
แล้วแบรนด์ Metronomist เนี่ย คำว่า Metronomist เนี่ยมีที่มาอย่างไงครับ
Metronomist นะครับมาจากคำว่า Metronome Metronome ก็คือเครื่องให้จังหวะที่ไม่มีความผิดเพี้ยนเลย เป็นสัญลักษณ์ของความเที่ยงตรง เราก็เลยผลิตแบรนด์ของ Metronomist เนี่ยครับให้ลำโพงทุกรุ่นเนี่ยมีความเที่ยงตรงมากที่สุด
องค์ประกอบของ Metronomist แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ
ครับ
ตัวตู้นะครับตัว
ครับ
driver นะครับแล้วก็เรื่องของภาคขยายภายในเนี่ยอยาก
ครับ ครับ
ให้คุณศรัณย์ช่วยเล่า ถึงเรื่องราวเหล่านี้หน่อยครับ
จริงๆของแบรนด์ Metronomist เนี่ยครับเริ่มต้นต้องเริ่มมาตั้งแต่คัดสรร driver เลยว่า driver เนี่ยเหมาะกับตู้ขนาดไหน ซึ่งคอนเซปต์ของทางเราเนี่ยครับตู้เนี่ยต้องมีขนาดไม่ใหญ่มาก เพราะเหมาะกับเป็นของแต่งบ้านได้ด้วย เราก็เลยต้องเลือกดอกลำโพงที่ให้รายละเอียดครบถ้วนและ ใช้ปริมาตรตู้ไม่เยอะ อันนี้คือข้อแรกของการออกแบบ Metronomist นะครับแล้วก็ภายในก็จะมีภาคขยายที่เป็นระดับ
ครับผม
High End แล้วก็เป็นชิป DSP อยู่ข้างในในการปรับแต่งเสียงให้ได้แบบรายละเอียดเสียงที่ดีที่สุดครับ ก็มีการออกแบบลำโพงตัวตู้ด้วยเราจับมือกับทาง Interior หรือดีไซเนอร์เพราะว่าจุดประสงค์ของทางเราเนี่ยอยากให้ Metronomist เนี่ยเป็นชิ้นส่วน หรือเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นชิ้นหนึ่งในบ้านของคุณด้วยครับ ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ให้เสียงระดับ High End ครับ
เมื่อกี้คุณศรัณย์บอกว่าตัว Metronomist เนี่ยจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับแต่งได้ด้วย
ครับ
DSP
ครับ
ช่วยอธิบายนิดหนึ่งว่าไอ้การปรับแต่งด้วย DSP เนี่ย เป็นอย่างไรเราผู้ใช้เนี่ยสามารถปรับแต่งได้เองหรือว่าต้องให้ทางทีม Metronomist ปรับแต่งให้
ครับ จริงๆ DSP อะครับมันย่อมาจาก Digital Sound Processor หรือเป็นอุปกรณ์แต่งเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วกันครับ
ครับ
คือเราจะไม่ได้ใช้เป็นวงจร Passive Crossover ที่มี CLR อย่างนั้น
ครับ
อันนี้จะเป็นแบบเหมือนใช้คอมพิวเตอร์ในการตกแต่งเสียงนะครับ ส่วนถามว่าลูกค้า ปรับแต่งเสียงเองได้ไหมตรงจุดนี้คือ
ครับ
มันจะเป็นอะไรที่ละเอียดค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นจะต้องจูนเสียงจากทีมงาน Metronomist เท่านั้นครับ
แต่ว่าตัวที่เป็น standard เนี่ย
ครับ
ก็คือทาง Metronomist ก็จะจูนเป็น standard ไว้แล้วก็คือเข้าได้กับทุกๆห้อง
ถูกต้องครับ คือลำโพงของเราทุกรุ่นเนี่ยครับจูนมาค่อนข้างเป็น reference อยู่แล้วสามารถไปวางห้องไหนก็ได้
ครับ
นอก ห้องนั้นมี room mode หรืออะคูสติกที่ไม่ค่อยเหมาะสมอะครับ ทางเราก็จะไปแก้ตรงนั้นให้
ก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษไปเป็น service พิเศษไป
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้าทั่วๆไปนี่ก็จูนให้เข้ากับทุกๆห้อง
ครับ ถูกต้องครับ
ความตั้งใจของทางคุณศรัณย์นะอยากให้ Metronomist นะมีภาพลักษณ์ออกมาเป็นลำโพงในแนวไหนครับ
จริงๆ Metronomist ที่คอนเซปต์ของทางแบรนด์เราคือเป็นลำโพง plug and play คือสามารถเสียบปลั๊กและเล่นได้เลย แล้วก็ ด้วยดีไซน์นะครับสามารถเข้ากับทุกๆบ้านได้ เพราะว่าทางเราเนี่ยสามารถเลือกสีได้มากกว่า 1,700 สี ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นชิ้นหนึ่งในบ้านของพี่น้องด้วยครับ
พูดง่ายว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เสียงดีระดับ High End
ถูกต้องครับ
ประมาณนั้นนะก็คือในองค์ประกอบในแต่ละอย่างนะก็จะมีความพรีเมียมนะพรีเมียมเลยนะถ้าเราดูจากตัวตู้เรื่องของการดีไซน์ภายในตรงนี้นะครับนั้นก็คือ
ครับ พรีเมียมของ ครับ
Metronomist ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ชูตัวเองเลยนะฮะว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ให้คุณภาพเสียงระดับ High End
ครับ เฟอร์นิเจอร์ เสียงดี ครับ
ครับตอบโจทย์คนเล่นเครื่องเสียงแล้วก็คนที่รักเสียงเพลง
ถูกต้องครับ
ปัจจุบันเนี่ยครับ Metronomist เนี่ยมีลำโพงกี่รุ่นครับ
Metronomist ตอนนี้จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ประกอบไปด้วยรุ่น miniature คือรุ่นใหญ่สุด Top of the Line นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นกลางเป็นรุ่น Mezzo ครับ แล้วก็เป็นรุ่นเล็กรุ่น Compact ครับ
แต่ละรุ่นมันจะมีความต่างกันตรงไหนฮะแล้วก็ราคาเป็นยังไงครับ
จริงๆ แต่ละรุ่นมีความต่างตั้งแต่คุณภาพของ driver นะครับ แล้วก็เป็นคุณภาพของภาคขยาย ภาค DSP นะครับ แล้วก็กำลังสำรอง เริ่มจากรุ่นเล็กเนี่ยครับ รุ่น Compact จะเริ่มต้นที่ราคา 25,000นะครับ แล้วก็รุ่นกลาง Mezzo จะเริ่มต้นที่ 35,000 แล้วก็รุ่นท็อป miniature จะอยู่ที่ 60,000 ครับ
ก็ถือว่า เลือกได้
ครับ
ตามเขาเรียกดีไซน์
และดีไซน์ตามคุณภาพของเสียง
แล้วก็ตามคุณภาพของเสียงแล้วก็การใช้งานแล้วก็งบประมาณด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
Metronomist รุ่น Compact นี่เป็นรุ่น เล็กที่สุดใช่ไหมถือว่าเป็น
ครับผม
entry level ของ Metronomist
ครับผม
ให้คุณศรัณย์ช่วยอธิบายถึงคุณสมบัติของตัว Compact ครับ
โอเค ตัว Compact นะครับเป็นรุ่นน้องเล็กที่สุดนะครับ ภาคขยายของแอมนะครับ จะมีกำลังขับทั้งหมด 120 วัตต์ RMS นะครับ ขับไปที่ Full Range 2 ข้าง ข้างละ 30 วัตต์ แล้วก็ 60 วัตต์ไปที่ Woofer ครับ ส่วนการตอบสนองความถี่ของลำโพงเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 55-20,000 เฮิรตซ์ครับ แล้วก็ภาครับบลูทูธนะครับ เป็นระดับ High Resolution นะครับ เป็น aptX HD นะครับ คุณภาพเสียงของตัวรุ่น Compact เนี่ยนะครับ ให้โทนเสียงค่อนข้างเป็นกลาง เสียงอิ่ม แล้วก็ปลายแหลมสดใสนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ฟังเสียงป๊อป ฟังเพลงป๊อป ฟังเพลงแจ๊สอะไรเงี้ย ค่อนข้างจะเหมาะมากครับ ครับ มาถึงรุ่นกลางนะครับ รุ่น Mezzo นะครับ ก็จะมีกำลังขับที่ 120 วัตต์ RMS นะครับ จะกระจายไปที่ tweeter 30 วัตต์ แล้วก็มาที่ Woofer 60 วัตต์นะครับ ส่วนภาครับบลูทูธก็เป็น High Resolution เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ที่แตกต่างระหว่าง Mezzo กับ Compact ครับ ตัวกำลังสำรองของ Mezzo จะดีกว่ารุ่น Compact ครับ ส่วนการตอบสนองความถี่อยู่ที่ 50 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ที่ -3 dB ครับ รุ่น Mezzo นี้จะให้เสียงที่ค่อนข้างเป็นกลาง ปลายแหลมพลิ้วนะครับ แล้วก็เบสเป็นลูกลงได้ลึก เหมาะสำหรับเพลงแจ๊ส เพลง vocal เพลงฟังก์เพลงได้หลาย ๆ แนวเลยครับ ครับมาถึงรุ่นใหญ่นะครับ Top of the Line นะครับ รุ่น miniature นะครับ เป็นรุ่นใหญ่สุดของทาง Metronomist นะครับ จะประกอบไปด้วยคุณภาพที่ คัดสรรมาแล้ว ทุกสิ่งอย่างจะอยู่ในตู้ใบนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ power output นะครับ เป็น 400 วัตต์ RMS นะครับ 100 วัตต์จะไปที่ tweeter ส่วน 200 วัตต์จะไปที่ woofer นะครับ เหมาะสำหรับห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ากำลังขับด้วยกำลังขับ 400 วัตต์เนี่ย มันทำให้สเกลเสียง เต็มห้อง ด้วยคุณภาพทุกสิ่งอย่างที่เราคัดสรรมาโดยเฉพาะ ดอกลำโพงวูฟเฟอร์นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีรอยหยักที่ surround จะไม่เหมือนลำโพงวูฟเฟอร์ทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับ ไอ้ตรงรอยหยักที่ surround เนี่ยครับ มันช่วยเรื่องการลด distortion เวลากรวยขยับ แล้วก็ให้เสียงเบสที่ลงลึกเป็นตัวโน้ตชัดเจนครับ ครับมาถึงคุณภาพเสียงของตัวรุ่น miniature นะครับ จริงๆ รุ่นนี้เราจูนเสียงมาเป็นระดับ reference เลยครับ เรื่องของ phase เป็น linear ด้วย เรื่องของ response ก็เป็น linear response ด้วย เพราะฉะนั้นลำโพงรุ่นนี้จะฟังได้ค่อนข้างครบเครื่องทุกแนวไม่ว่าจะเป็น rock soul funk R&B ได้หมดเลยครับ
ฟังที่คุณศรัณย์เล่ามาทั้งหมดน่าสนใจมากนะ
ครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นมา
ครับ ครับ
ถึงขั้นที่ต้องลงทุน <laughs> ไปเรียนเรื่อง
ครับ
Audio Engineer มานะฮะเพื่อที่จะมาออกแบบลำโพงนี้
ครับ ครับ
สุดท้ายเนี่ยอยาก ให้คุณศรัณย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับ Metronomist ครับ
อ๋อ ยังไงก็ขอฝากแบรนด์ Metronomist ด้วยนะครับ เพราะว่าทางเราเนี่ยตั้งใจผลิตให้สำหรับพี่น้องที่ต้องการเป็นของแต่งบ้านและต้องการเสียงระดับ High End ยังไงก็ขอฝากแบรนด์ Metronomist ด้วยครับ
จากที่เราได้พูดคุยกันมานะครับ Metronomist เป็นลำโพงนะฮะที่มีองค์ประกอบครบถ้วนนะครับในระดับ High End เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์นะครับการทำตัวตู้ที่มีความเนียบในระดับเฟอร์นิเจอร์รวมถึงการคัดสรร driver นะฮะในระดับ High End เลย จุดเด่นจริงๆก็คือภาค DSP นะฮะที่สามารถที่จะปรับแต่งลงในรายละเอียดได้อย่างลึกๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับหลอมรวมมาเป็น Metronomist นะครับลำโพงแบรนด์คนไทยในระดับ High End ที่ผมเชื่อว่าคนรักเสียงเพลง และก็รักความสวยงามของเฟอร์นิเจอร์ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับ